เรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้าง เมื่อกี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช่ไหมเขาเปิดตัวกันไปแล้วแมนซิตี้ก็มีเหมือนกัน
เรือใบสีฟ้า
เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซาวินโญ่
ซาวินโญ่ เป็นปีกดาวรุ่งทีมชาติ
Da minha pessoa, da minha.
บราซิลย้ายมาจากท รัว
Pra quem não teve a
โอ้นี่
สโมสรในลีก
chance de te ver jogar na
ช้านะ
ฮะ
ตั้งนานเพิ่งเปิดตัว
Espanha ou pelo Brasil,
แรก ทำอะไรอยู่เหรอเนี่
escreve pra gente então
ย
โอ้ย
como é seu estilo de jogo.
ช่วงนี้ ขิง
อยากหาอะไร
Ah, eu gosto de esquerda e na direita e posso jogar por dentro também, mas
17 ปีอ่ะ ย้ำอีกทีเพิ่งจะได้ขิงชาวบ้านเรื่องตลาดซื้อ ขาย
prefiro muito mesmo jogar
นี่เป็นการเสริมทัพรายแรกของเรือใบสีฟ้านะคะเซ็น
na ponta direita, mas
ครับ
สัญญาไป 5 ปี
Você é de São Mateus, né?
ค่ะ ถึงปี 2029 ส่วนค่าตัวใดๆก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดแต่
Me fala um pouquinho como foi a sua infância lá. A minha infância.
ก็สื่อก็ไปแงะมาเขาบอกว่าน่า
Ah, é porque na seleção, eles na camisa, primeira convocação, eles botaram Savinho e também as pessoas em geral estavam me conhecendo
จะอยู่แถวๆ 21 ล้านปอนด์แล้วก็โบนัส add-on ที่สุดท้ายน่าจะไป จบแถวๆ
mais também como Savinho, só que o estilo de jogo você só
33.6 ล้านปอนด์ นะคะ ซาวินโญ่เองเนี่ยก็ถูกปล่อย
enfrenta todas
ตัวให้ไปยืมตัว
as pessoas que vêem o futebol, né?
ไปเล่นกับจิโรนาฤดูกาลที่ผ่าน
E eu quero
มาแ
começar a treinar para me
ครับ
ล้วคือผลงานจิโรนา
adaptar no futebol do Manchester City.
ฤดูกาลที่แล้วอะ อย่างดี อะ
Que você
โอ้โหแกเป็นตัวหลักเลย
que a transição para vir jogar na Europa?
ใช่ นะคะก็เลยไป แบบว่าเข้าตา
A transição ali no PSV foi um pouco difícil, né?
ของแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะคะแล้วก็เนี่ย ในที่สุดก็ได้ตัว
Da minha família que está ali
ไอ้นี่ฉลาด
มาร่วมทีม
fora, que me ajudaram a chegar até aqui.
แม่มี โยกนิดนึงไม่กล้าย้ายตรงๆมันเป็น
Eu queria agradecer a Deus também
ปัญหาแต่ตอนแรกอะจิโรนากับ
ใช่
por essa oportunidade, por
แมนซิตี้เจ้าของเดียวกันเนี่ย
ใช่ใช่
มีคนถามว่า
me dar essa
ซาวินโญ่กับซาวิโอเป็
oportunidade de estar aqui no Manchester City. Estou
อืม
นคนเดียวกันคนเดียวกันครับแต่ว่าที่
muito feliz, estou nem acreditando que estou aqui ainda,
สเปน นะครับ เขาจะอนุญาตให้ ปักชื่อ
mas com o tempo vai a ficha vai caindo.
สั้นๆ
Minha
อืม
คล้าย กับโจวานี่ฟานบ
característica, que eu mais gosto mesmo é de ir pra cima
องฮ อส
อ่ะ
mesmo, de ser feliz,
อยู่สเปนจีโอ
เจียว
de a torcida levantar um pouco às vezes.
ฟา เบกาสอยู่สเปนเช ส
เชส
Que eu tô vivendo aqui hoje,
สเปนเขา ไม่ซีเรียสแต่ที่อังกฤษพรีเมียร์ลีกก็ไม่ค่อยแบบ
que eu acabei de chegar lá
ไม่ ค่อยซีเรียส
ก็
hoje de manhã e
แล้วนะ
ฟานไดก็เฟอร์อ๋อเป็นชื่อแรก
virei pro meus representantes e meu
เฟอร์จิล
ใช่แต่มัน
padrasto e falei
แต่ถ้า
มีเหตุผลนะทุก คนรู้ใช่ไหมว่าทำไม
que não teria como
เรื่องพ่อเขา
เรื่องคุณพ่อเขาใช่
recusar o Manchester City, né?
แต่ว่า
E eu
แต่พรีเมียร์ลีกอาจจะแบบชื่อย่อ
me mostrando como era o CT, como era a estrutura do clube.
ของ ชื่อเล่นอันนี้ไม่ได้ ถูกป่ะ
มันอาจจะต้องเป็น
เออ
ต้องเป็นชื่อจริงหรือชื่อ
Orgulhoso.
ชื่อเป็นทางการหน่อย
นามสกุลเท่านั้น
พรีเมียร์ลีกจะแบบซีเรียสนิดนึง
Da minha pessoa, da minha.
ใช่
อาจจะต้องเป็นซาวินโญ่นะ
Quem não teve a chance de te ver
ใช่
<laughs>
jogar na Espanha ou pelo Brasil,
นะคะ อ่ะ ก็ อันนี้ คือ
escreve pra gente então como é seu estilo de jogo.
ซิตี้เปิด ตัวเรียบร้อยทีนี้มี คนหนึ่งที่ตอนนี้เนื้อหอมมาก
ครับ
Ah, meu estilo esquerda e na direita e posso jogar por dentro também.
หลังจากที่ ราบิโอ อาเดราบิโอเนี่ยจะแยกทางกับยูเวนตุสนะคะตกลงสัญญาใหม่กันไม่ได้
อืม
พอข่าวนี้ออกไปเท่านั้นบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกต้องบอกว่าพร้อมรุมจีบ
คุยกับแม่เขาหรือยัง
<laughs> ตำนานนะคนนี้บอกเลยแม่ก็
แม่เขากับแม่ป๊อกบาได้ซัดกันหลายรอบแม่เอ็มบัปเป้ยังไม่รอด
ตำ นานคือแต่หลายทีมก็ให้ความสนใจบอกไม่เป็นไรเรื่องแม่เดี๋ยวค่อยจัดการแต่ว่าอยากได้นักเตะไปร่วมทีมโดยมีแอสตันวิลล่าไบรตันนิวคาสเซิลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มีข่าว
โอ้แมนยูเป็นข่าวมา3
ไม่น่าเนาะ
ปีพอเหอะ
พอเหอะนะใช่ไหม
ลาบิโอเนี่ย นานแล้วเกิน
ราบิโอเองก็ตอนนั้นย้ายมาแบบไม่มีค่าตัวนะคะลงสนามไป222 เกม
ครับ
เป็นนักเตะฝรั่งเศสที่ลงเล่นให้สโมสรมากที่สุดอันดับ 3 ร่วมกับเซอร์นาดินซีดานเลยนะ
อืม
แล้วก็เป็นรองแค่ทางด้านของมิเชลพลาตินีกับดาวิดเทรเซเก้
โหลงเยอะจริง
โหก็เกียรติประวัติไม่ต้องไล่อะเยอะ
อืม
ทีนี้ก็เป็นธรรมดาที่โหนักเตะอย่างราบิโอนะ
แอสตันวิลล่าเป็นชื่อแรกเลยเหรอ
ที่จะมี ใช่
โหนี่ได้อามาดูโอนาน่าของเอเวอร์ตันไปแล้วนะ
ใช่เขาได้ไปแล้วนะโอนาน่าคนนั้น
ตัวเริ่มเลย
ทีนี้มาดูเรื่องของ แคสเปอร์ชไมเคิลบ้างค่ะ นี่ก็คือไปอยู่กับกลาสโกเซลติกนะคะ
เออ
เซ็น1ฤดูกาลค่ะ1ปีนะคะ ก็คือมีการรายงานมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละว่าชไมเคิลเองเนี่ยก็กำลังเจรจากับเซลติก
ใช่ เดี๋ยวออกข่าววันนี้คนบอกเอ๊ะทำไม SportCorner วันนี้ข่าวช้าเลยคือ 2-3 วันที่ผ่านมามัน here we go อ่ะแต่อันเนี้ยคือสโมสร
ใช่ แต่มันยังไม่ได้
Official
official ใช่ค่ะ
ครับก็38 ปีแล้วนะครับเขามีปัญหากับเพื่อนในทีมนี้ปล่อยไปให้อันเดอร์เล็กยืมตัวตอนอยู่นี้คนบอกว่าโอ้ยเคาะประตูห้องผู้บริหารบ่อย
คือ <laughs>
น้ำหนักเกินอีก
แต่นี่ก็เดี๋ยวเขาก็ไปเจอกับ ผู้จัดการทีมที่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วนี่
เออ
ใช่ไหม
เบนเดอร์โรเจอร์
เบรนแดน โรเจอร์ใช่
ครับ
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าข่าวอะค่ะบางที
Et stort øjeblik
เดี๋ยวนี้ เราต้องเช็คว่า
ikke kun mit liv, men min karriere.
แล้วกลายเป็นทุกคนเชื่อโรมาโน่ไปแล้วอะ
Ja,
คือโอเคเชื่อได้เพราะเขาก็
meget, meget.
แม่น
Så jeg tror, alle, der kender mig, de ved jo,
แต่ สุดท้ายอะเราก็ยังรู้สึกว่าข่าว อะไรที่มันจะ
hvad landsholdet betyder for mig.
official มันก็ต้องมาจากสโมสรไง
จ้า
Og når jeg kigger på de navne, som er på
รอไปเถอะ
จะมาโรมาน่าโรมาโน่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
den liste, som har spillet 100 landskampe, så
รอไปเถอะใครก็จะไป รอ official ตอนนี้
en af dem,
ก็จริง
det er en jeg stolt til
แล้วเชื่อไหมมันทำให้สโมสร ทำงานยากด้วยรู้ป่ะ
at blive en del af den
อันแน่ก็นี่ไง
เพราะ
คุณพูดในมุมของ PR
som landsholdet er, og vi
ฉันไม่ได้เป็น
สโมสรไง
PR ฉันหมายถึงว่า
det tror jeg alle ved.
เอางี้ ทุกสโมสรคุณผู้ชมลองคิด
Så
เป็นแมน
det at kunne
เข้าใจ
ยูก็ได้
være
สมมติ here we go ตอนนั้นอะสมมติเม
en del af det,
บอกไอ้นี่นี่
สันเมาท์ here we go ไปแล้ว
ยังไม่ได้เตรียมถ่ายเลย
forklare, hvad det
อีทีม staff ยังไม่ได้คิดคอนเซปต์เลยนึกออกใช่ไหมว่าจะเปิดตัวยังไง
ช้าจริงๆโรมาโน่ก็ไง
ผ่านไปอีก1อาทิตย์
ทีม งานหน้าข้างหลังเนี่ยทีมงานเราข้างหน้านะแอดมินปออะไรพวกเนี้ย
เอ อ
ตัดต่อรูป
ใช่
เอาหัวมาใส่
อะไรอย่างนี้นึกออกปะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวนี้กลายว่าไอ้นิเทศศาสตร์เนี่ยที่เราแบบเฮ้ย
สุดท้ายคุณต้อง Official จากแหล่งข่าวเท่านั้น
หรือคุณไม่สามารถที่จะ edit ภาพได้นะโอ้โหโยโรนี่ใส่คอเสื้อแมนยูมา
ฉ่ำเลย
2 วันแล้ว
ไม่รู้รูปจริงรูปปลอม
โหตัดเหมือนมาก
ใช่ก็เดี๋ยวนี้เขาถึงแบบไอ้พวกโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาให้มีบอกเลยนะว่านี่คือ AI หรือเปล่าตัดต่อหรือเปล่า
ครับ
แบบทำภาพโดย AI หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยทีมงานเราทั้งนั้น โรมาโน่จ้างเดี๋ยวผมรู้นะ
<laughs> ว่าไปอ่ะ
ครับ